เสื่อมหายปวดเดินได้ไม่ต้องกลับไปเป็นน้ำฟังคลิปนี้ ไม่อยากผ่ามาหาหมอซันหาคุณด้วยกันปวดเข่าเป็นข้อเข่าเสื่อมครับแล้วคุณครับมีอาการปวดครับคุณไปกินยากายภาพนวดกดจุดต่อเส้นจัดกระดูกหรือแม้กระทั่งไปฉีด PRP หรือแม้กระทั่งสเต็มเซลล์แล้วอาการไม่กินคุณต้องฟังคลิปนี้ครับวันนี้ครับผมจะแนะนำให้คุณหายปวดแล้วคุณไม่ต้องกลับเป็นซ้ำเลยทำใน3 step ครับอันที่1ครับเมื่อเกิดเป็นกระบวนการเสพของข้อเข่าเสื่อมคุณต้องหยุดกระบวนการเสพครับไม่ว่าจะเป็นการกินยาก็ได้หรือเป็นการฝังเข็มขั้นสูงก็ได้อันที่2ครับเมื่อหยุดกระบวนการเสพแล้วคุณอย่าลืมนี่ฮะ คุณต้องออกกำลังกายกายภาพครับให้กล้ามเนื้อต้นขาคุณตรงนี้ฮะมันแข็งแรงโอเคป่ะพอมันแข็งแรงมันน้ำหนักมันจะไม่ต้องลงที่เข่าถูกป่ะไม่ต้องลงที่ต้นขาทางเวลาคุณทรงตัวคุณจะได้ดีขึ้นครับสุดท้ายครับอันที่3ครับนี่ฮะดร.ซันเข่าข้อคอหลังหมอซันมาช่วยนะครับตัวนี้จะเป็นน้ำในข้อเข่าเป็นในข้อเข่าเสื่อมเกิดจากอะไรครับเกิดจากน้ำในข้อเข่ามันคุณลดลงถูกป่ะอ่ะไม่ใช่คุณอย่างอยู่แค่นี้ฮะนี่ฮะเคสนี้ก็ทำตามสิ่งที่หมอซันบอกนี่ครับนะฮะเดินในการไม่ปวดเข่าแล้วไปเก็บอินทผลัมได้แล้วครับไม่มีการปวดเข่าแล้วนะเห็นไหมครับทุกคนหรือไม่ก็เคสนี้ครับที่มีอาการกระดูกอาการขัดในเข่านะเกิดจากการผ่าตัดไปแล้วแล้วมีการขัดในเข่าเพราะมันเริ่มชิดกันมากขึ้นอีกนะพอทานอาหารเสริมซันอาหารเสริมก็ช่วยให้กรรมการกัดในเข่ามันดีขึ้นได้เห็นไหมฮะเพราะทำตามความเป็นที่มันบอกครับถูกไหมหยุดกระบวนการเสพก่อนทำการให้มันกันแล้วก็เสริมด้วยดร.ซัน 4 in 1 เข่าข้อคอหลังครับซึ่งตัวนี้ฮะจะมาช่วยเป็นตัวเสริมน้ำให้คุณอาการปวดเข่าคุณไม่ต้องกลับมาเป็นซ้ำครับใครชอบคลิปนี้พิมพ์ว่าดีมากให้หน่อยและใครสนใจให้หมอซันจัดดร.ซันให้ก็ทักไปที่ line @drsun วันนี้สวัสดีครับไม่อยากผ่าตัดมาหาหมอซันสวัสดีครับ